ฉันบอกว่าไม่กินไม่กิน คุณนี่ก็พยายามเนาะ
ก็คุณกลับดึกอ่ะ อีกอย่างงานคุณก็ยุ่ง ฉันเป็นห่วงคุณอ่ะ คุณชอบสั่งแต่ของไม่มีประโยชน์มากิน เดี๋ยวก็โรคกระเพาะก็ถามหาหรอกอ่ะรีบรับไว้เร็ว โอ๊ย ขอโทษค่ะ คุณเป็นไรเปล่าคะ ฉันรีบอะค่ะ
เออเออไม่เป็นไรคุณล่ะเป็นไรหรือเปล่า
เออไม่เป็นไรค่ะ ขอโทษค่ะขอบคุณค่ะ
เดินระวังหน่อยนะ รีบจัง
อ่ะ คุณฉันเอากับข้าวเที่ยงมาส่งอะ
เฮ้ยเต๋อเต๋อมึงดูนั่นดิ ทำไมผู้หญิงคนนี้มาส่งอาหารให้เอกทุกวันเลยวะ ขนาดเวลาเอกไม่อยู่ที่โต๊ะ มันก็ยังเอามาวางไว้ให้อีก แถมมาตรงเวลาทุกวันเป้นะเว้ย มึงว่ามันแปลกปะวะ
ช่างมันเถอะ ทำงานดีกว่า
ฉันบอกว่าไม่กินไม่กิน คุณนี่ก็พยายามเนาะ
ก็คุณกลับดึกอ่ะ อีกอย่างงานคุณก็ยุ่ง ฉันเป็นห่วงคุณอ่ะ คุณชอบสั่งแต่ของไม่มีประโยชน์มากิน เดี๋ยวก็โรคกระเพาะก็ถามหาหรอก อ่ะ รีบรับไว้เร็ว
กลับไปกลับไปคุณกลับไปก่อนไป
อ่ะ ลืมไป อ่ะ นม ดื่มเยอะๆนะ
ไปไป
ไป
เออนี่พวกมึง วันนี้สี่โมงเย็นอ่ะมีประชุมนะเว้ย โคตรเซ็งเลยว่ะ
ธรรมดาอยู่แล้วใกล้สิ้นเดือนอ่ะก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้งแหละ
คุณเอกเดี๋ยวมาพบฉันที่ห้องหน่อยนะ
ครับ ครับบอส ครับบอส
เชิญนั่งค่ะ ช่วงนี้ทำงานเป็นยังไงบ้าง ได้ยินมาว่าหลายแผนกทำงานยุ่งมากเลย คงต้องกลับดึกหน่อยเนาะ
เรื่องงานไม่มีปัญหาเลยครับบอส ว่าแต่ที่บอสเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีที่ฉันเรียกคุณมาในวันนี้อ่ะ ฉันมีเรื่องจะถามคุณหน่อย อ่ะ เอานี่ไป แล้วคุณลองเขียนคนที่สำคัญต่อชีวิตคุณ มาให้ฉันสักสิบคนสิ
เรียบร้อยแล้วครับ
ถ้าให้คุณต้องเลือกตัดใครคนใดคนหนึ่งออกจากชีวิตของคุณ คุณจะเลือกตัดใครเป็นคนแรก
ทำไมผมต้องตัดด้วยล่ะครับ
เธอน่าทำตามที่ฉันสั่ง อีกสองคน อีกสามคน แล้วถ้าฉันจะให้คุณตัดอีกสองคนล่ะ
คือตอนนี้เนี่ยเหลือแค่พ่อแม่ลูกแล้วก็ภรรยาของผมซึ่งทั้งสี่คนนี้เป็นคนที่สำคัญที่สุดผมเลือกที่จะตัดใครออกไม่ได้หรอกครับบอส
มันไม่สำคัญหรอกนา สำคัญที่ว่าคุณจะเลือกตัดใครออก ตอนนี้ก็เหลือแค่สองคนแล้ว ถ้าคุณต้องเลือกตัดอีกหนึ่งคนล่ะ คุณจะเลือกตัดใคร
ผมเลือกที่จะไม่ตัดไม่ได้หรอครับบอส
เอาน่า มันก็แค่เกม คุณต้องตัดอีกหนึ่งคน โอเค ไหนคุณลองบอกเหตุผลกับฉันหน่อยสิ ว่าทำไมคุณถึงเลือกเก็บภรรยาของคุณไว้ ทั้งๆที่เขาไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณทางสายเลือดเลยสักนิด นอกจากจะเป็นภรรยาและแม่ของลูก แต่คุณก็ยังเลือกเก็บเขาไว้เป็นคนสุดท้าย
สำหรับผมแล้วอ่ะเมื่อถึงเวลาพ่อและแม่ของผมก็ต้องตายจากผมไปตอนนี้ไอ้สิ่งที่ผมทำได้ก็คือทำให้เขามีความสุขอยู่กับครอบครัวให้นานที่สุดส่วนลูกผมวันหนึ่งเขาก็ต้องโตขึ้นเพื่อที่จะออกไปใช้ชีวิตในแบบที่เขาอยากเป็นผมทำได้แค่มองดูเขา support เขาอยู่ห่างๆแต่คนที่จะอยู่กับผมในบั้นปลายชีวิตนั่นก็คือภรรยาผมเท่านั้น ตั้งแต่เราแต่งงานกันมา เขาไม่เคยละเลยหน้าที่ของสีภรรยา หน้าที่ของลูกสะใภ้ หน้าที่แม่ของลูก ทั้งครอบครัวของผม และผม ต่างก็รักเขามาก เพราะเหตุนี้ ผมจึงเลือกที่จะเก็บเขาไว้ครับ
อืม เข้าใจแล้ว
ขออนุญาตนะครับบอส ผมขอโทรหาเขาหน่อยนะครับ ผมคิดถึงเขามาก
เชิญค่ะ
ฮัลโหลที่รัก เย็นนี้อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหม เดี๋ยวเขาจะแวะตลาดก่อนเข้าบ้าน อืมเดี๋ยวเจอกัน
อ่ะ เอานี้กลับไปด้วย เอาไปมอบให้กับภรรยาของคุณ ทำให้เขารู้ว่าเขานั้นสำคัญกับคุณมากแค่ไหน ผู้ชายทุกคนเนี่ย ต้องการผู้หญิงที่เข้าใจ ส่วนผู้หญิงเนี่ย ต้องการผู้ชายที่อยู่เคียงข้างเขา สิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ คุณทำถูกต้องแล้วนะ คุณกลับไปทำหน้าที่ของคุณให้ดีนะ
ขอบคุณครับบอส
อืม ไม่เป็นไร คิดซะว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆของฉันละกัน
งั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ
อืม
ขอบคุณครับ ที่รัก ผมกลับมาแล้ว
อ้าวที่รักซื้ออะไรมาเยอะแยะอ่ะ
ผมก็ซื้อมาทำกับข้าวให้คุณกินไง ผมมีดอกไม้มาให้คุณด้วย
อุ๊ยสวยจังเลยอ่ะที่รักขอบคุณนะคะ
ครับ เดี๋ยววันนี้คุณเป็นลูกมือผมก็พอนะ